อ่ะอีสานของเฮาชาวกาฬสินธุ์
พี่น้อง เอ่อค่ะ เห็นบ่ อันนี้เป็นข้าวเม่าพื้นบ้าน แซ่บเด้ค่ะอ่อน อันนี้คือข้าวกำลังเป็นเป็นน้ำนมเนาะ น้ำนมนิดนึง เออ ข้าวกำลังพอเมาละเว้าละก็ได้ อ่าไทบ้านเฮาเนาะค่ะไทบ้านเฮาทางอ่าตอนนี้อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อยู่ตำบลนาขาม เฮ็ดข้าวเม่าแซ่บแซ่บอ่อนอ่อนนุ่มนุ่มแซ่บหลายค่ะ อยู่บ้านบอนเขียวเด้อพี่น้องจ๋า วิธีการทำข้าวเม่า ค่ะ กะจะคั่วให้มันสุกค่ะคั่วให้มันสุกเนาะ พอมันสุกแล้วก็จั่งอ่าจั่งเราจั่งจะเอาไปสี สีนี่จะเป็นโรงสีน้อยเด้ค่ะบ่แม่นโรงสีใหญ่เด้โรงสีน้อย ค่ะ อันนี้คือวิธีการคั่วข้าวเม่าเนาะเห็นบ่ มันกำลังจะเปลี่ยนสีเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะกำลังจะเปลี่ยนสี อ่าจากสีเขียวเขียว ที่เป็นน้ำนมไหมคะที่เป็นน้ำนม ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วอ่ะจะให้เบิ่งเนาะ อ่ะอีกอันหนึง คือเปลี่ยนสี อันนี้คือเปลี่ยนสีค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดขายบ่มาเฮ็ดหลายกระดอกกระเดี่ย <laughs> อันนี้
บ่บ่บ่
อ๋อทำกินมากินกระดอกกระเดี่ยแท้
ทำกิน กินให้มันเยอะๆ กินให้มันอิ่ม
อืมอันนี้คือเอ่อมัน มันเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
ๆ มัน
อืม
มันญาติเยอะ
เห็นบ่คะ
ญาติญาติหลายญาติหลาย
อ่าทางอ่า บ้านเราก็จะเฮ็ดแล้วก็เอาไป แต่กี้เป็นตำเนาะยายเนาะเป็นตำเอาเนาะตำครกมองเนาะแม่นบ่
ถูกมอง
ทุกมื้อนี้บ่ได้ตำแล้วค่ะมันทันสมัยขึ้นก็คืออ่าพอมันได้ที่อ่าผึ่งให้มันเย็นเย็นแล้วก็เอาไปสีค่ะ เออเอาไปสีถ้ามันบ่ อ่าถ้ามันบ่อั่นถ้ามันบ่อั่นเย็นนี่มันก็จะแค้นว่าซั้นว่าลงสีมันจะแค้น ค่ะ ก็ผึ่งซะก่อนตั่วผึ่งให้มันเย็นเย็นซะก่อนบ่แม่นบ่
เออ
อืม
เอาไปโลดเอาไปโลด
สิเอาไปให้ดอกเว้าซื่อซื่อ เนี่ยวิธีการเฮ็ดข้าวเม่าของเราเนาะค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออก็จะเป็นประมาณนี้สะออน สะออนเห็นบ่เคยเห็นอยู่บ่ค่ะตาห่างใหญ่นี่เคยเห็นบ่ตาห่างใหญ่ อืม สะออนค่ะผู้เว้าอยู่แวะแวะอยู่นี่เฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะเฮ็ดบ่เป็นสะออนก็เลยมา อ่า มาเบิ่งเนาะ มาสู่พี่น้องเบิ่ง วิธีการทำข้าวเม่าว่าซั้นว่า กินแล้วก็จะนุ่มค่ะ
ยาย
อ่อน อันนี้ก็จะเป็นเตาห้างใหญ่ อ่า เพื่อกับ balance กันกับอ่ากระทะใหญ่เนาะค่ะเนาะ สะออนหลาย
พูดเหมือนประเทศแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออ่าพ่อออกมาเป็นข้าวเหมาแล้วก็จะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะให้เบิ่งวิธีการไปเกี่ยวข้าวพ่อ อ่าเป็นแก่น้ำนมนิดนึงค่ะ แล้วก็เอามาคั่วอ่าคั่วแล้วก็จะเปลี่ยนสี อ่าอันนี้ก็จะเริ่มสุกแล้ว อันนี้จะเริ่มสุกค่ะพอที่นี่ก็มาผึ่งค่ะ
พูนอันเพิ่นซุกแล้วไปทั้งพูน
อ่า ที่นี่ก็วิธีการก็คือเอามาผึ่งให้มันเย็น ผึ่งให้มันเย็นแล้วก็เอาไปสี เดี๋ยวหน้าตาข้าวเหมาจะเอามามาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอเคค่ะ